เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ แล้วก็ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอกของเรากันค่ะ ในตอนนี้นะคะ วันนี้ก็หนังสือที่จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น หนังสือเล่าเรื่องแบบนี้ถึงจะมีเงินล้านค่ะ คือจริงๆแล้วตัวผู้พูดเองเนี่ยนะคะ สนใจในการเล่าเรื่อง เพราะว่าตัวเองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ตั้งใจทำพอดแคสต์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออยากเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งค่ะ แล้วหนังสือเล่มนี้ก็เป็นคนไทยเขียนค่ะ ผู้เขียนก็คือคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยา ซึ่งก็นานๆที่จะเอาหนังสือที่คนไทยเขียนมา ให้พวกเราฟังดูนะคะ ก็คุณผู้ฟังคะหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายค่ะ แล้วก็ เป็นหนังสือที่อ่านอ่านสามารถอ่านรวดเดียวจบได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนได้ดีค่ะ สนุกนะคะ ซึ่งตัวผู้เขียนเนี่ยค่ะ ก็ เป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ มีหลักสูตรหลายอย่าง แล้วก็เป็นนักพูด เป็นโค้ชให้กับผู้บริหารองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ เขาบอกว่าจริงๆอยากบอกว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่เขียนหนังสือได้ดีเลยค่ะนะคะ ก็เลยอยากเอามา เล่าให้พวกเรานะคะ คุณผู้ฟังฟังนะว่า พออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วพอจะสรุปได้ออกมาอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักผู้เขียนก็คือคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยาก่อนค่ะ ปัจจุบันนะท่านเป็นผู้ก่อตั้งสลิงช็อตกรุงเทพนะสลิงช็อตกรุ๊ปจำกัดนะแล้วก็เป็นสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิอาวุโสสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริหารไทยค่ะ แล้วก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆสาขานะคะ ก็ประวัติ น่าสนใจทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งนะคะ ในหนังสือการเล่าเรื่องแบบนี้ถึงจะมีเงินล้านนะคะ ดิฉันก็พอจะสรุปออกมาว่าจริงๆแล้ว ในการเล่าเรื่องนะคะ ถ้า เราสามารถที่จะ พูดถึงคนอื่นได้หรือบอกว่าหลักการเล่าเรื่องกับการนินทาเนี่ยมันคล้ายกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะพูดถึงคนอื่นนะคะ หรือ นินทาคนอื่นได้เนี่ยเราก็จะเล่าเรื่องได้เขาบอกอย่างนั้นค่ะมันเป็นทักษะอันเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นใครนินทาคนเป็นก็เล่าเรื่องได้ได้แน่นอนค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นเหตุผลง่ายๆในการเริ่มต้นนะคะแล้วก็จริงๆอะค่ะ สเต็ปในการเล่าเรื่องซึ่งก็มีมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดนะคะในสมัยโบราณเนี่ยก็คืออริสโตเติลนะคะซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงประมาณสามร้อยกว่าปีก่อนคริสตกาลแล้วเนี่ยอยากบอกว่าเป็นคนแรกนะคะที่พล็อตในการเล่าเรื่องเนี่ยสิ่งที่จะต้องเล่ามีทั้งหมดด้วยกันสี่สเต็ปค่ะก็คือระทมนะคะรันทดระทึกแล้วก็รอดจากทุกข์อันนี้เป็นเป็นการจำง่ายๆหมายความว่าเวลาเราจะเล่าให้จับใจผู้ฟังเนี่ยค่ะเพื่อนๆคุณผู้ฟังนะคะก็คือต้องเริ่มต้นจากเรื่องระทมแล้วก็รันทดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อย เป็นเรื่องของระทึกหมายความว่าทำไงถึงคิดได้แล้วก็ หักเหเป็นมีจุดเปลี่ยนยังไงนะซึ่งทั้งระทมแล้วก็รันทดเนี่ยค่ะก็แบ่งส่วนความสำคัญถ้าในเนื้อหาออกมาเป็นนะคะก็ออกมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระทมสามสิบรันทดสามสิบก็ถือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยระทึก คือจุดเปลี่ยนจุดหักเหคิดได้ยังไงนะคะแล้วส่วนระทึกนี่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนรอดจากทุกข์เนี่ยก็เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคนเราจะไม่ชอบฟังความสำเร็จของคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าถ้าจะเล่าเรื่องความสำเร็จเนี่ยให้เล่าเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ในส่วนระทมกับรันทดเนี่ยให้เล่าเป็นตัวปูพื้นเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นหลักการที่ดีในการเล่าเรื่องให้ผู้ฟังเนี่ยจำได้ก็คือต้องใช้หลักนี้ค่ะนะคะสี่สเต็ปนี้นะคะแล้วในเรื่องขององค์ประกอบในการเล่าเรื่องค่ะก็จะพอสรุปออกมาได้ว่า องค์ประกอบในการเล่าเรื่องอะค่ะเรื่องที่เล่าเนี่ยก็จะต้องจริงค่ะก็คือเป็นเรื่องของเรานะคะแล้วก็มีรายละเอียดพอสมควรแล้วก็เล่าด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่เหมาะสม ดังนั้นเราต้องเล่าเรื่องจริงมีรายละเอียดประกอบแล้วก็อารมณ์ที่เหมาะสม ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็ต้องฝึกในการเล่าค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเล่าแนวทางในการเล่าเนี่ยเขาบอกว่ามีห้าอย่างนะคะ ก็คือเล่าช้าๆนะคะอันแรกเล่าช้าๆซึ่งในส่วนนี้ดิฉันเป็นคนพูดเร็วนะก็ต้องฝึกที่จะเล่าให้ช้าๆเพื่อว่า ให้ผู้ฟังเนี่ยตามให้ทันนะคะแล้วข้อที่สองก็คือพรรณนาให้ชัดค่ะหมายความว่าการพรรณนาเนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะนะคะท่านผู้ฟังก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยเราต้องสามารถแจกแจงออกมาได้นะคะว่า รูปรสกลิ่นเสียงเป็นอย่างไรนะคะ รูปก็อย่างเช่นอ้วนผอมดำขาว รสก็อย่างเช่นหวานเจี๊ยบหรือเค็มปีเปรี้ยวจี๊ดถ้ามีคำพวกนี้ค่ะก็จะรู้สึก ดีขึ้นนะคะ กลิ่นก็อย่างเช่นเหม็นหอมคาว เสียงก็ดังเบาแหลมทุ้มนะคะ สัมผัสก็อย่างเช่นแข็งนิ่มเรียบสากนะคะ ซึ่งจะทำให้การเล่าเรื่องของเราเนี่ย มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นถ้าหากเราพรรณนาในการเล่ารายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อต้องขอบอกว่าเวลาเล่าเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยจินตนาการภาพตามเราได้นะคะ แล้วแนวทางในการเล่าเรื่องอย่างที่สามก็คือไม่ต้องดราม่าค่ะนะคะ ท่านผู้ฟัง คือดราม่าหมายความว่าเรื่องราวเกินจริงส่วนใหญ่เนี่ย มันมักไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ ดังนั้นนักเล่าเรื่องที่ดีต้องเล่าในเรื่องของที่เป็นสไตล์ของตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็พยายามฝึกนะคะ พอพยายามฝึกนะคะ แต่ว่าอย่าให้มากเกินไปใช้ภาษาในการเล่าเรื่องที่มัน มันเป็นภาษาของเราอะค่ะ ซึ่งบางครั้งเวลาเราไปใช้ภาษาของคนอื่นแล้วมันก็จะดูว่ามันใหญ่เกิน แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเรา ดังนั้นนะคะ การที่เราเนี่ยเล่าเป็นตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะนะคะ แล้วแนวทางในเรื่องที่สี่ก็คือเว้นจังหวะให้พักค่ะนะคะ ท่านผู้ฟัง เวลาเล่าเนี่ยค่ะ การเว้นจังหวะให้พักเนี่ย มันทำให้เรื่องราวเราชวนติดตามนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเหมือนอย่างเราดูละครนะคะ ถ้าดูละครหลังข่าวนะ ตอนที่เนื้อเรื่องกำลังแบบ อื้อหือ ลุ้นระทึก อย่างเช่นนางเอกจะถูกปั้ม หรือพระเอกจะถูกยิงอะไรทำนองนี้ เขาจะตัดเข้าโฆษณานะคะ อันเนี้ยเป็นการเรียกว่าเว้นจังหวะให้พักค่ะ ท่านผู้ฟัง เพราะว่ามันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึก เอ่อกระวนกระวายอยากรู้ แล้วก็ทำให้ เรตติ้งมันเหมือนรู้สึกน่าติดตามค่ะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เราลองดูค่ะ เช่นเวลาเราเล่าอะไรแล้ว เราเว้นวรรคนะคะ ว่า เฮ้ย อยากฟังต่อไหม หรืออะไรแบบเนี้ย เพื่อนก็จะตั้งใจฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเล่าเนี่ย ลอง ลองฝึกที่จะใช้การเว้นจังหวะ บางทีอ่ะ การอาศัยความเงียบก็ ก็เป็นเครื่องสร้างความเร้าใจนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยมุกเด็ดหรือจุดหักมุมออกไปนะ ก็ทำให้เรื่องมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วข้อสุดท้ายแนวทางในการเล่าข้อสุดท้ายก็คือ ต้องเก็บมุมหักไว้ตอนจบค่ะนะคะ เราต้องมีการหักมุมเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้คนเนี่ยสนใจนะคะ บางทีเรื่องเล่าแบบตรงไปตรงมามัน มันเดาได้ มันตอนจบมันก็ไม่สนุกอะค่ะ คือหมายความว่าคนฟังเดาตอนจบได้เนี่ยมันทำให้ไม่สนุก ดังนั้นนะคะ ทั้งห้าข้อนี้ค่ะ ก็เป็นแนวทางในการเล่าเรื่อง คือเล่าอย่างช้าๆ พรรณนาให้ชัด ไม่ต้องดราม่า แล้วก็เว้นจังหวะให้พัก รวมทั้ง เก็บมุมหักไว้ตอนจบด้วยนะคะ เราลองไปฝึกดูนะคะ ตัวดิฉันเองก็จะต้องพยายามไปฝึกเหมือนกันนะคะคราวนี้ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องเนี่ยเราก็ต้องหาเรื่องเล่าใช่ไหมคะท่านผู้ฟัง ผู้เขียนเขาได้แนะนำวิธีหาเทคนิคในการหาเรื่องเล่านะคะ ว่านะคะมีด้วยกันสี่เทคนิคด้วยกันนะคะก็คือการหาเรื่องเล่าที่ดีนะคะเรื่องที่ดีมันจะต้องมีความชัดเจนค่ะนะคะมีความชัดเจนก็คือมีเวลากำกับนะคะอันนี้ก็สำคัญค่ะการมีเวลากำกับเนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุการณ์ซึ่งเฉพาะเจาะจงนะคะการพูดลอยๆไม่มีเวลากำกับเนี่ยมันไม่เฉพาะเจาะจงแล้วมันก็ดูไม่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอันเนี้ย เราก็เราก็จำเป็นค่ะว่าเราต้องมีเวลากำกับอย่างเช่นนะคะเมื่อสองวันก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วหรือเมื่อตอนอายุแปดขวบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็อันที่สองต้องมีเหตุการณ์เฉพาะเจาะจง incident ก็หมายถึงสถานที่ที่เกิดเหตุนะคะเหตุเกิดที่ไหน ที่บ้านนะคะที่ ประเทศอะไรนะคะเราเดินทางไปไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่เรื่องเล่าที่ดีนะคะจะต้องมีตัวละครนะคะซึ่งตัวละครเนี่ย ถ้ากล่าวถึงถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะต้องระบุนะคะเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถืออาจจะระบุชื่อก็ได้แต่หากไม่สามารถระบุได้ก็พรรณนาลักษณะของบุคคลคนนั้นเช่นนะคะ เมื่อวานนี้ดิฉันไปเจอลูกน้องเก่าคนหนึ่งที่ขาดการติดต่อไปนานสมัยที่ทำงานด้วยกัน เขาเป็นเด็กจบใหม่ที่เพิ่งทำงานได้สักปีกว่าๆขยันชนิดที่เรียกว่าบ้างานเลยทีเดียว มอบหมายอะไรก็ไม่เคยเกี่ยงทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จก็กระวีกระวาดมาของานชิ้นถัดไป ถ้าพูดถึงทำการทำงานเนี่ยน้องคนนี้ perfect แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ามนุษยสัมพันธ์ เขาเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่มีสังคมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเข้าร่วมกิจกรรมทำงานกับคนอื่นได้ยากอันเนี้ย ก็คือตัวละครนะคะเป็นสิ่งที่ เรื่องเล่าที่ดีต้องมีตัวละครนะคะแล้วข้อที่สี่ก็คือเรื่องที่ดีต้องมีจุดหักมุมค่ะนะก็คือเซอร์ไพรส์เนื้อเรื่องที่ราบเรียบ เอ่อไม่มีเซอร์ไพรส์เนี่ยมักไม่น่าสนใจนะดังนั้นเนี่ยเราต้องเซอร์ไพรส์ คือ เช่นนะคะอย่างเช่นผู้เขียนเขายกตัวอย่างนะคะ ว่า เมื่อเมื่อวานนี้ เขาไปเจอคุณโน้ตอุดมนะมาซื้อนมที่เซเว่นอีเลฟเว่นข้างๆออฟฟิศ พอซื้อเสร็จก็จ่ายตังค์แล้วก็ออกไปขึ้นรถที่จอดอยู่จบ หลายคนก็สงสัยว่าแล้วไงจะเล่าทำไมไม่มีอะไรน่าสนใจสักหน่อยคราวนี้เอาใหม่ค่ะ เขาเล่าใหม่นะคะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไปเจอเอกเพื่อนของผมมาซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นแถวแถวออฟฟิศกำลังจะเข้าไปทักเพราะไม่ได้เจอกันนานจู่ๆก็มีสาวน้อยน่ารักรูปร่างดีจำได้ว่าเป็นดาราควงคู่กับมาควงควงคู่มากับเอกเหมือนจะเป็นแฟนกัน แต่ผมจำได้ว่าแฟนเอกไม่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้จึงไม่กล้าเข้าไปทักเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นนะคะ ลองนึกนะคะว่าเรื่องแรกกับเรื่องที่สองอะไรจะเป็นประเด็นเมาส์มากกว่ากันนะคะเพราะนั้น โดยสรุปนะคะว่าอยากเล่าเรื่องเก่งก็ต้องหาเรื่องให้เป็น ดังนั้นนะเวลาที่จะเล่าเรื่องต้องมีองค์ประกอบทั้งสี่อย่างเนี่ยเราเรียกว่าทิปค่ะ ก็คือ time incident ก็คือเหตุการณ์นะคะ P people ค่ะ S ก็คือ surprise ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราเนี่ยเอออยากเป็นนักเล่าเรื่องก็ต้องเป็นนักหาเรื่องที่เก่งด้วยแต่คราวนี้เวลาที่เราไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร เขาบอกว่าผู้เขียนบอกว่าให้ลองนึกถึงสามเรื่องนี้ค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องราวของตัวเองง่ายสุดค่ะ เพราะเรื่องของตัวเองเนี่ยมันไม่ซ้ำกับเรื่องของคนอื่นแน่ๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จริงๆก็ใช้หลักการเบื้องต้นนะคะ ที่บอกให้ฟังก็คือระทมระทรันทดระทึกรอดจากทุกข์ หมายความว่าให้เริ่มต้นจากเรื่องแย่ๆของเราก่อน แล้วกลับมาดีนะคะ แล้วก็เรามีจุดเปลี่ยนจุดหักเหยังไงนะคะ เรื่องของเรามันก็จะสนุกน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวเอง ถ้าเป็นเรื่องของตัวคนอื่นก็เอาหลักการเมื่อกี้ค่ะ เรื่องที่ดีต้องมีทิป หมายความว่ามี time มี incident มี people นะคะ surprise ก็คือมีเวลาชัดเจน เหตุการณ์เฉพาะเจาะจง มีตัวละครแล้วก็มีจุดหักมุมค่ะนะคะ รวมทั้งเรื่องจากแหล่งอื่นๆ ซึ่งจากแหล่งอื่นๆในปัจจุบันเนี่ยเราก็หาได้เยอะมากเลยค่ะ ว่ามาจาก ไลน์ บ้าง มาจากเว็บไซต์ มาจาก TikTok หรือ ไอ จี อะไรเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราเอามาแล้วเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราก็ควรจะอ้างอิงว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของเรานะคะ ก็เป็นการให้เกียรติด้วย แล้วรวมทั้งสำคัญก็เป็นการให้เครดิตด้วยนะในเรื่องนั้นๆ คราวนี้เวลาการจะหาเรื่องเล่าค่ะ เราต้องเป็นนักหาเรื่องที่หาเล่าเก็บนะคะ หมายความว่าพอได้เรื่องเล่ามาแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ ผู้เขียนก็แนะนำว่าถ้ามีเรื่องดีๆเนี่ยเราหามาแล้วเนี่ยลองเล่าสักสิบครั้งในต่างกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้คนฟังฟังต่างกลุ่มฟังสักสิบครั้ง ถ้าเรื่องนั้นนะมันอาจจะดีบ้างแป๊กบ้างก็ทิ้งไปเลย แต่ว่าถ้าเล่าสิบกลุ่มแล้วมันมัน <coughs> มันหาทั้งสิบกลุ่มเนี่ยให้เก็บเรื่องนั้นไว้เป็นเรื่องของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ดังนั้นนะคะในเรื่องต่างๆที่เราหาเล่าแล้วก็เก็บค่ะ ไม่ใช่หาแล้วก็เก็บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเราก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นนักเล่าที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นเอ่อเรื่องเล่าที่ผู้เขียนเขายกตัวอย่างมานะคะจากในไลน์ค่ะ อย่างเช่นเรื่องของมหาตมะคันธีที่ส่งต่อๆกันมานะคะ ผู้เขียนเขาได้รับมาจากหลายห้อง เรื่องไม่ยาวอ่านปุ๊บชอบปั๊บเขาก็จับใส่ถังคือถังที่เก็บสำหรับเรื่องเล่าทันทีค่ะ เพราะว่ามีองค์ประกอบในเรื่องครบในเรื่องของทริปทุกประการ ลอง ลองฟังดูนะคะ คุณผู้ฟังนะคะ เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ มหาตมะคานธีไปเรียนกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะคะ ในยุคที่มีการเหยียดผิวรุนแรงมากถึงขนาดคนผิวขาวกับผิวกับคนผิวสีเนี่ยจะไม่ร่วมวงกินข้าวโต๊ะเดียวกัน วันหนึ่งช่วงมื้อกลางวันในโรงอาหารของมหาวิทยาลัย คานธีซื้ออาหารใส่ถาดเดินมากำลังจะนั่งลงตรงที่ว่างขณะจะวางทานอาหารลงบนโต๊ะ อาจารย์ผิวขาวซึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้วฝั่งตรงข้าม เงยหน้ามาเห็นคานธีกำลังจะหย่อนก้นลงนั่งจึงเอ่ยขึ้นว่า นี่ หมากับหงส์อ่ะไม่กินข้าวด้วยกันนะ คานธีชะงักด้วยความตกใจก่อนจะยกถาดอาหารขึ้นแล้วกล่าวด้วยวาจาสุภาพ ท่าทางนอบน้อมก่อนเดินจากไปว่า ครับผม บินไปกินที่อื่นก็ได้ครับ อาจารย์โกรธมากค่ะ ที่ถูกย้อนแบบเจ็บๆ ก็เลยเก็บความเครียดแค้นไว้ในใจ วันหนึ่งในห้องเรียน อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่า หากโลกนี้มีหีบเหลืออยู่แค่สองใบ ใบหนึ่งใส่ทรัพย์สมบัติ อีกใบหนึ่งใส่ความรู้ เลือกได้หีบเดียวจะเลือกอะไร ว่าแล้วก็ชี้มือไปที่คานธีเรียกให้ตอบ คานธีตอบว่า เลือกหีบสมบัติครับ อาจารย์ยิ้มเย้ยหยันคิดในใจว่า นี่เป็นโอกาสเหมาะที่จะตอกหน้าคานธีเพื่อจะเป็นการสั่งสอนที่เมื่อวันก่อนพูดจายอกย้อน อาจารย์เข้าใจเธอ เธอคงคิดได้แค่นี้คานธี ถ้าเป็นอาจารย์ อาจารย์จะเลือกหีบความรู้เพราะความรู้ยั่งยืนกว่าทรัพย์สมบัติ คานธีก็ลุกขึ้นพร้อมโค้งคำนับแล้วก็ตอบกลับด้วยวาจานอบน้อมอีกครั้งว่า ครับอาจารย์ มนุษย์ทุกคนย่อมเลือกสิ่งที่ตัวเองขาดเสมอ คราวนี้อาจารย์หน้าชาเลยค่ะ ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาคืนกลับกลายเป็นการโดนย้อนอีกครั้ง คราวนี้ต่อหน้าธารกำนันอย่างเจ็บปวดซะด้วยสินะ อาจารย์คิดวกวนจ้องหาวิธีการที่จะจัดการกับคานธี พอถึงเวลาสอบข้อกฎหมายนะคะ ข้อสอบกฎหมายเป็นอัตนัย ก็คือให้เขียนบรรยายความ อาจารย์ตั้งใจจะหักคะแนนคานธีให้ได้ในการสอบครั้งนี้นะคะ แต่คานธีตอบคำถามได้ดีเกินคาด จนไม่รู้จะหาที่ตัดคะแนนตรงไหน ด้วยความโมโหปะปนกับความแค้น อาจารย์จึงหยิบปากกาสีแดง แล้วเขียนตัวใหญ่ๆในกระดาษคำตอบของคานธีว่า stupid นะ ซึ่งหากแปลเป็นภาษาไทยก็จะให้ได้อรรถรส น่าจะแปลว่าไอ้โง่ แล้วส่งคืนคานธีไป คานธีรับกระดาษคำตอบแล้วเดินกลับมานั่งที่โต๊ะใคร่ครวญอยู่สักครู่ก่อนเดินกลับไปพร้อมกับยื่นกระดาษแผ่นนั้นคืนอาจารย์แล้วก็พูดว่า อาจารย์ครับ อาจารย์เซ็นชื่อแล้วแต่ยังไม่ได้ให้เกรดผม เรื่องราวก็จบแค่นี้ค่ะนะคะ จริงๆแล้วเอ่อเรื่องนี้ค่ะ ผู้เขียนนะคะเขาบอกว่าชอบมากจึงฝึกฝนเล่า ดิฉันเองก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการฝึกค่ะนะคะ ก็ฝึกเพิ่งเล่าได้เพียง ไม่กี่ครั้งนะคะ เอ่อ เดี๋ยวต้องฝึกให้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่าได้อีกนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าหากเราใส่ใจที่จะค้นหาแล้วก็สะสมเอาไว้ในคลังเรื่องแล้วฝึกเล่าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ วันหนึ่งเราก็จะเป็นนักเล่าเรื่องขั้นเทพโดยไม่ยากค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเล่าจากเว็บไซต์นะคะ หลายๆอย่างซึ่งในเว็บพันทิปนะคะ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากว่าเพราะว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างมีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่ผู้เขียนเอามานะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าของแอน ซึ่งเป็น พนักงานสาวออฟฟิศที่ยังไม่มีแฟน แล้วก็ไม่มีหนุ่มคนไหนกล้ามาจีบนะคะ ไม่ใช่ว่าเพราะแอนเป็นคนสวยน่ารักจนหนุ่มๆคิดว่าเธอมีแฟนแล้วนะคะ ไม่ใช่เพราะแอนเป็นลูกคุณหนูรวยจนเอื้อมไม่ถึง แต่ว่าเพราะแอน มีใบหน้าที่เป็นอาวุธนะคะ อ่ะ ลองติดตามดูนะคะ วันหนึ่งค่ะ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังเลิกงานแอนก็แวะไปบ้านญาติ ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กแถวๆกระทุ่มแบนค่ะ คืนนั้นระหว่างที่ทุกๆคนกำลังกินอาหารแล้วก็เม้าท์มอยกันอย่างเมามัน แอนก็ขอตัวออกมารับโทรศัพท์ข้างนอก ระหว่างที่หันลีหันขวางคุยโทรศัพท์อยู่ภายในบริเวณรั้วบ้านนะคะ จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเนี่ยขี่รถซาเล้งผ่านมา เห็นแอนยืนอยู่ก็เลยบุกเข้ามาใช้มีดจี้แล้วก็เอามือเนี่ยล็อกคอฉุดกระชากลากเธอไปหมายจะข่มขืนค่ะ ขณะที่ต่อสู้กัน กันอยู่นั่นเองค่ะ แสงไฟจากถนนเนี่ยมันก็ส่องมากระทบใบหน้าของเธอพอดี ชายนิรนามเนี่ยทำท่าตกใจสุดขีดแล้วก็ผลักแอนพ้นออกจากอกแล้วก็วิ่งหนีไป ทิ้งความงุนงงสงสัยไว้ให้กับแอนเป็นอย่างมากค่ะ พอตั้งสติได้เธอก็วิ่งหน้าตื่นเข้าไปบอกทุกคนในบ้านนะคะ บอกว่าเมื่อกี้ฉันโดนฉุดมันจะลากฉันไปข่มขืน ญาติๆฟังแล้วก็ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเป็นเรื่องอำกันเล่น เป็นเรื่องสนุกสนาน จนแอนต้องท้าพิสูจน์ด้วยการเปิดกล้องวงจรปิดดู ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ คราวนี้ทุกคนเปลี่ยนจากไม่เชื่อมาเป็นสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมโจรมันถึงไม่ข่มขืนเธอ แอนเนี่ยสูญเสียความมั่นใจก็เลยถามไปว่า แอนไม่ดีตรงไหน ทุกคนก็เลยพร้อมใจตอบตรงกันว่าทุกตรงเลยแก เท่านั้นแหละค่ะ แอนได้แรงบันดาลใจหันกลับมาดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร รักษาผิวหน้าแล้วก็ดูแลสุขภาพ เพียงไม่กี่เดือนถัดมา แอนมีรูปร่างหน้าตาที่ผิดไปเป็นคนละคน เธอสวยขึ้นแบบไม่น่าเชื่อทั้งๆที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรที่ผิดธรรมชาติ ไม่เคยทำศัลยกรรม ไม่พึ่งเลเซอร์ใช้แต่ภูมิปัญญาของชาวบ้านในการดูแลตัวเองค่ะ เรื่องราวของแอนก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคนนะคะ กระทู้ของเธอมีคนเข้าไปอ่าน แล้วก็ให้กำลังใจจำนวนมากมาย หลายคนก็ขอเคล็ดลับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองจากเธอนะคะ ซึ่งอันเนี้ย มันก็คือเป็นพล็อตที่อย่างที่อริสโตเติลเนี่ยบอกไว้ว่าเรื่องจะสนุกถ้าระทมรันทดระทึกแล้วก็รอดจากทุกข์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ที่ผู้เขียนเขาบอกว่าถ้าเจอแบบนี้เราต้องเก็บเลยนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆเรื่องค่ะ ที่บางทีเราก็ได้มาจาก YouTube บ้างนะคะ อย่างเรื่องราวของนักวิ่งนะคะ อัลตรามาราธอนนะคะ ท่านหนึ่ง ก็ในหนังสือนี้ก็ยกตัวอย่างมาก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วอยากบอกว่า เอ่อ มีเรื่องราวที่มันให้บทเรียนกับเราหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ค่ะ เวลาเราเล่าเรื่องแล้วเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเรื่องราว เอ่อ เหล่านี้มันสอนอะไรกับพวกเรานะคะ แค่เล่าเรื่องราวให้เราน่าสนใจใส่จังหวะแล้วก็อารมณ์ให้เหมาะสมเนี่ยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะฝึกฝนได้นะคะ อันเนี้ยก็อยากบอกว่า ก็มีหลายๆอย่างที่ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ที่ผู้เขียนเอามานะคะ ซึ่งดิฉันเองก็ยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจดิฉันว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ ยังอยู่นะคะ ยังมีขายอยู่ ก็ท่านสามารถที่จะไปหาซื้อมาอ่านได้นะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่ผู้เขียนบอกว่า เรื่องเล่าที่ดีนะคะ มันจะช่วยสร้างการจดจำ แล้วก็สมองของคนเราเนี่ย มักจะไม่จดจำเป็นตัวอักษรค่ะ แต่จะจดจำเป็นภาพ อันนี้เราก็เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวผู้เขียนเนี่ยก็สามารถเอาเรื่องราวมาทำให้เรารู้สึกสนุกในการอ่านนะคะ แล้วก็อ่านจบแบบโอ้โหรวดเดียวได้เลยนะคะ รวมทั้งการสร้างแรงบันดาลใจผ่านเรื่องเล่าด้วยค่ะนะคะ มีหลายๆอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจผ่านเรื่องเล่า แล้วก็บ่อยครั้งค่ะ ถ้าหากเราเล่าให้ดีเล่าให้สนุกเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้เขียนเองเนี่ยค่ะ ก็มีเรื่องราว ซึ่งต้องขอบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำด้วยการเล่าเรื่องนะคะ เขาบอกว่าเหตุผลใหญ่ที่คนไม่ลงมือทำทั้งๆที่คิดย้อนไปย้อนมาแล้วเนี่ย เอ่อ บอกว่า อาจจะบอกกับตัวเองว่าทำไปก็ไม่ได้ผลนะคะ ซึ่งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหลายคนจะเป็นเช่นนี้ เชื่อว่าอย่างเช่น เชื่อว่าเป็นคนไม่สวยก็เลยปล่อยตัวไม่ดูแลนะคะ หรือว่าเชื่อว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดีก็เลยไม่พูดนะคะ หรือเชื่อว่าถ้าขอย้ายไป เอ่อ ในส่วน งานอื่นเนี่ย เจ้านายคงไม่อนุญาตก็เลยไม่ขอนะคะ หรือเชื่อว่าพูดไปลูกค้า ก็ไม่ซื้อก็เลยไม่พูด หรือคนเป็นคนที่พูดไม่เก่งเล่าเรื่องไม่เป็นก็เลยไม่กล้าที่จะนำเสนอ ซึ่งความคิดอันนี้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ความคิดเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราลงมือทำค่ะ เอ่ เราเวลาเราเจอคนที่ชอบคิดนู่นคิดนี่แต่ไม่ลงมือทำสักทีผู้เขียนเขาก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังซึ่งดิฉันเองก็เอามาทิ้งท้ายนะคะคือผู้เขียนเล่าว่าปกติค่ะ เมื่อมีเวลาว่างเนี่ยเขาก็มักไปช่วยหน่วยหน่วยราชการบรรยายความรู้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี นะคะ ซึ่งขาดโอกาสในการเรียนรู้เมื่อเทียบกับองค์กรใหญ่ๆค่ะ แถวบ้านของเขาผู้เขียนนะคะมีร้านผัดไทยอร่อยมากอยู่ร้านหนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าแน่นมากเลยค่ะวันหนึ่งเมื่อหกเดือนก่อนเนี่ย ผู้เขียนก็ไปบรรยายให้หน่วยงานราชการฟังตามปกติค่ะ คนขายผัดไทยที่ร้านนี้ก็ไปด้วยหลังจากนั้นก็รู้ว่าชื่อหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาขายผัดไทยอยู่แถวบ้านพี่พี่เคยมาซื้อผัดไทยร้านผมด้วยนะคะ ผู้เขียนก็บอกว่าจำได้ หนึ่งก็เลยบอกว่าผมไม่รู้เลยว่าพี่เป็นอาจารย์ถ้ารู้ถามไปนานแล้วค่ะ จากนั้นก็สาธยายให้ฟังว่าทุกวันนี้ขายผัดไทยใส่ไข่อยู่แล้วแต่อยากให้ลูกค้าทุกคนใส่ไข่เพิ่มอีกจานละฟอง เพราะจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกห้าบาทถามผู้เขียนว่าจะทำไงดี โดยปกติอะค่ะ ผู้เขียนบอกว่าปกติเวลาแนะนำใครเนี่ยเขาจะคิดเงินหนึ่งมองหน้าแล้วก็ถามว่าพี่จะคิดเงินผมเหรอ ผู้เขียนก็บอกว่าไม่แต่ต้องรับปากก่อนว่า ไม่ว่าจะแนะนำอะไรให้เอาไปทำเพราะว่าผู้เขียนรู้ดีว่าคนส่วนใหญ่ถามไปงั้นแหละแต่ไม่ทำหรอก หนึ่งก็ถามว่าแล้วพี่จะแนะนำอะไรถ้าผมรับปากแล้วสิ่งที่พี่แนะนำมาไม่ work ล่ะ ผู้เขียนก็ถามว่าถ้ากลัวไม่ work จะมาถามทำไมสุดท้ายเขาก็เลยรับปาก ตอนนั้นนะคะ ผู้เขียนก็บอกว่าบอกตามตรงก็คิดไม่ออกว่าควรจะตอบอย่างไรนะคะ จึงประคองตัวให้รอดไปก่อนด้วยการถามกลับไปว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอย่างไรหนึ่งตอบว่าผมก็ถามลูกค้าว่าจะใส่ไข่เพิ่มไหม เอ่อซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ตอบว่าไม่เพิ่มเพราะว่ากลัวคอเลสเตอรอล เอ่อผู้เขียนก็เลยตอบไปว่าจากนี้ไปให้ถามใหม่ว่าจะใส่ไข่ฟองเดียวหรือสองฟอง หนึ่งเขาก็เลยทำหน้างงๆแล้วบอกว่าฟองเดียวเขายังไม่ใส่เลยพี่จะถามทำไมสองฟอง ผู้เขียนก็บอกว่าอ้าวไหนว่าแนะนำอะไรจะเอาไปทำไงนะคะ เอ่อเขาทวงสัญญา ดังนั้นนะคะวันนั้นก็จบด้วยบทสนทนาแค่นี้แล้วก็ต่างก็แยกย้ายไปสองอาทิตย์ถัดมานะคะผู้เขียนเนี่ยไปซื้อผัดไทยที่ร้านของหนึ่งอีกครั้ง ทันทีที่เขาหันมาเห็นผู้เขียนก็ถึงกับแสดงอาการดีใจจนออกนอกหน้าแล้วก็กวักมือแล้วก็ละลับละลักบอกว่าอาจารย์มัน work มากเลยซึ่งเมื่อก่อนเรียกพี่เดี๋ยวนี้เรียกอาจารย์นะคะอะไร work ผู้เขียนก็ถามเพราะลืมไปแล้ว หนึ่งบอกว่าก็ไอ้ใส่ไข่ฟองเดียวหรือสองฟองของอาจารย์นั่นแหละตอนนี้พอพอถามแบบนั้นลูกค้าส่วนใหญ่ก็บอกว่าฟองเดียวพอ เจ๋งมากตอนนี้เขาได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกวันละหลายร้อยบาทนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นตัวอย่างอันดีที่จะสอนว่าเรื่องบางเรื่องไม่ต้องคิดมากลงมือทำเลยแล้วกันนะคะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เขียนไม่ขอคำมั่นสัญญาจากหนึ่งก่อนว่าไม่ว่าจะแนะนำอะไร ก็จะเอาไปทำเชื่อไหมว่าเขาก็ไม่ทำและเพราะว่าคิดไปก่อนแล้วว่ามันคงไม่ work ซึ่งปกติผู้เขียนบอกว่าเรื่องนี้พอเล่าจบหลายคนก็พยักหน้างึกๆแล้วก็สะท้อนความคิดกลับมาที่ตัวเองว่าเอแล้วเรามีอะไรที่คิดไว้แต่ ไม่ลงมือทำไหมนะคะบางคนฟังจบปุ๊บก็เกิดแรงบันดาลใจปั๊บเลยแล้วประกาศว่าจะกลับไปทำในสิ่งที่ตั้งใจในทันทีนะคะ นี่แหละก็คือประโยชน์ของการเล่าเรื่องนะคะอยากเห็นเงินล้านเนี่ยไม่ยากเริ่มต้นด้วยการลงมือทำทันทีแค่นั้นเองค่ะนะคะนี่ก็คือเป็นบทจบของหนังสือชื่อเล่าเรื่องแบบนี้ถึงจะมีเงินล้านค่ะนะซึ่งตัวดิฉันเองก็ ชอบมากๆนะคะก็คิดว่าพอจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะถ้าหากเรื่องราวเหล่านี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ฝาก คุณผู้ฟังเนี่ยช่วยกดแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็กดถูกใจ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ